เนาะมาเท่าใดก็
คิดฮอดวันเก่าๆที่ผ่านไปผ่านมาเข้าใจ
ให้พี่น้อง
อีกแล้วน้องน้องของจอย
บ่ตีเพิ่นตีโตน้องหลานคือกันก็เป็น
เนาะอ่ะ
บ่ค่อยใจแล้วมาก็
โอ้ย ทุกคำสิให้นำพี่น้อง
บ่เห็นหยังเนาะ
เป็นป่า
ปกติมาแต่เวียกแต่งานก็สิเห็น อ่าเพิ่น
ตั้งสติก่อนพี่น้อง คือ น้ำตาไหลน้ำตาซึมนำพี่น้องเลยเนาะเพราะว่า เอ่อ
เป็นจั่งใด
แม่นตู้คำก็เข้าใจน้องหลาเอ้ยตู้คำก็พอรู้เนาะ
มามาเห็นแล้วคิดฮอดแล้วเนาะมาเท่าใดก็
ความรู้สึก
คิดฮอดวันเก่าๆที่ผ่านไปผ่านมาเข้าใจ
อืม
สู้
อีกแล้วน้องน้องของจอย
น้องจ้อยให้ตู้คำสิให้นำได้นี่
ตีโต เป็น
เนาะ
อ่ะ
บ่ค่อยใจแล้วมาก็มาแล้วบ่เห็น
บ่เห็นหยังเนาะ
เป็นป่า
ปกติมาแต่เวียกแต่งานก็สิเห็น อ่าเพิ่น
ตั้งสติพี่น้องน้ำตาตู้คำอยากไหลนำ
นอนทางดินอยู่เถียงเลยเนาะ คันช่วงยามนี้ก็เกี่ยวข้าวขึ้นมา
โอ้ยพอพอพี่น้อง
หยาคนอยู่กระสูงมันผ่านได้ออกมา สู้ๆบ่ให้ดอก เข้มแข็งเนี่ยเป็นผู้ชาย
คือเป็น
อืมเข้มแข็ง
อืม
ได้แต่มันก็ คันบ่มา
พอพอพี่น้อง ตั้งสติ พอพี่น้องบ่เบิ่งก็อย่าเนาะ เดี๋ยวตู้คำน้ำตาสิไหลนำพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าสงสารเนาะสงสารน้องจ้อยแล้วก็ คิด คิดใส่เจ้าของพี่น้องเอ้ยเนาะ คิดใส่เจ้าของ คิดใจอันเจ้าของหรือว่า คิดถึงตู้คำเองพี่น้องเอ้ยเนาะในอดีตที่ผ่านมา ก็ เจอหลายสิ่งหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ อ่าครอบครัวก็ สวัสดีครับและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวหรือต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะ มาเจอตู้คำมื้อนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะการนำคลิปดีๆมาฝากพี่น้องเอ๋ยเนาะ กะติดตามทางทีมงานเฮาหั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะกะ ตู้คำก็อัปเดตลงไปแล้วพี่น้องคลิปหนึ่งเมื่อกี้เนาะก็นั่งเบิ่ง ทีมงานสังแก้วเนาะแล้วก็ เบิ่งน้องตู้ไส้เพิ่นเฮ็ดไว้ให้งานถ่ายคลิปมันแหละพี่น้องเอ๋ยเนาะ และมื้อนี้พี่น้อง อ่า แต่ละเรื่องแต่ละราวเนาะย่อมเกิดขึ้นทุกเมื่อพี่น้องเอ๋ย คือบางหนึ่งนี่กระตู้คำเดินเห็นคลิปหนึ่งพี่น้องเอ๋ยเนาะ อ่าเป็นคลิปเกี่ยวกับน้องจ้อยพี่น้องเอ๋ยเนาะ คือทุกมื้อนี่ยุคนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะยังมีพี่น้องคนไปลักเข่าเนาะ อ่าไปขโมยข้าวนะครับไปขโมยข้าวซึ่งข้าวเนี่ยยังอยู่ในกลางทุ่ง หรือยังอยู่ ไร่นาอยู่เลยนะครับนะอ่าเขาเลยไปขโมยไปเกี่ยวเอาเนาะอ่าแต่ทุกคำกะยังฮู้เรื่องเล่าคักแน่นะครับนะถ้าอยากฮู้คักชัดเจนไปเบิ่งคลิปนี้ นำกันกับตู้คำเลยพี่น้องเอ๋ยเนาะ เป็นคลิปน้องตู้ไซนะครับผมเป็นคลิปน้องตู้ไซนะอ่าที่ว่า ได้ไปอัปเดตแล้วก็ ไปดูข้อมูลเรื่องราวจริงหรือไม่จริงเนาะอ่าเห็นว่า มีคนขโมยข้าวน้องจ้อยนะครับนะ ใส่ละพี่น้อง อืมใส่ละบานี่ใส่แป๊บนึงเด้อพี่น้อง มีคนไปขโมยข้าวน้องจ้อยพี่น้องโอ้ยเนาะนี่แหละเพิ่นว่า อ่า ความโชคดี ความโชคร้ายมันก็จะมาพร้อมๆกันนะครับนะ อ่าเห็นแล้วก็สงสารเนาะ สงสารน้องจ้อยพี่น้องเอ้ย พ่อแม่ตายจาก ไปเบิดแล้วเนาะเหลืออยู่กับอ่าสังแก้วสังแก้วก็รับมาเป็น สมาชิกอ่าใน งานก่อสร้างของเพื่อนเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ละพี่น้องน้องตู้ไส้
ไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการ ใหม่ป๊อกกี้รสนม
บางนึงยังเห็นอยู่นะพี่น้อง นี่พี่น้อง ข่าวด่วนว่าสั่น อ่า โทรศัพท์ไปจากข้างนี่พี่น้อง
อ้าว
เบิ่งนำกันพี่น้อง
มีคนมาลักเอาเลย เอ้า
ไป
เจ้าเจ้าบ่ได้เข้ามาเลยบ่สันน้องจอยบ่ได้เข้ามาอัน
เข้าเข้าอยู่มันน่ะ
เบิ่งบ่ เข้ามามื้อใดล่าสุดจักมื้อเลย
อ่าก็เขาว่าวัง
ประมาณสามสี่มื้อแหละ
อืมแต่ว่าสามสี่มื้อเพิ่นยังบ่ทันเกี่ยว แต่ว่ามาบัดนี้เพิ่นเกี่ยวเรียบร้อย โอ้คือคือว่ายังแน่นี่ เป็นควงแน่เนาะ
ตัวนี้ก็มีแล้วนะขาวๆ
อ่ะพี่น้องนี่ นี่คือตัวอย่างของ
แต่ว่าเขาญาติพี่น้องหลาเว้า
น้องตูไซเนาะ
อ่าตกอย่างเนาะ
โอ้เถียงเพิ่นพี่น้องเลย
เทิง นี่เนาะ
โดย
ว่ามีแต่ให้เดียวเขาบอกเลยนาเจ้าฮะ
จักที่พอได้นะให้ พ่อก็ตัด
อ่า สิถามไปสาบัดนี้เพิ่นสิรู้ อ่า
เห็นได้แค่เดียวนั่นแหละ
อืม มาเห็นแหละคิดฮอดได้เนาะมาเท่าใดก็
ที่หาวันเก่าๆที่ผ่านไปผ่านมาเข้าใจ
ให้พี่น้อง
อีกแล้วพี่น้องน้องของจอย
บทที่เป็นที่โตของหลานที่กันกับ
เนาะอ่า
คอยใจแล้วมาค่ะ
โอ้ย ทุกคำสิให้นำพี่น้อง
บ่เห็นหยังเนาะ
เป็นป่า
ปกติมาแต่เวียกแต่งานก็สิเห็น อ่าเพิ่น
ตั้งสติก่อนพี่น้อง คือ น้ำตาไหลน้ำตาซึมนำพี่น้องเลยเนาะเพราะว่า เอ่อ เห็นน้องจ้อยให้เนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย อ่ะทุกท่านตั้งสติก่อนพี่น้อง
คือคือสีพันหูพันตาอยู่บอกพี่น้องเนาะ และทางอานาของน้องจ้อยพี่น้องเนาะ อยู่ทางที่ไฮที่นาของน้องจ้อยเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่บ่อนที่ พ่อน้องเพิ่นเสียชีวิตแหละพี่น้องเนาะเอ้า ก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีป้าลุงและก็ เอฟ ซี กันเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนเนาะพี่น้องเนาะว่าสิอยู่ภายในและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยอ่าก็มีทาง ผู้ใหญ่เนาะคอย เอฟ ซี หลายๆคนเพิ่นก็ว่า อ่าน้องตุไส้ว่า เป็นจังได เข้าในนาน้องจ้อยเพิ่นสุกแล้ว
Top Travel Insurance เขาเป็นประกันการเดินทางนะคะ ที่เขาเนี่ยจะครอบคลุมตั้งแต่ก่อนบินจนถึง
เอฟซีร้องขอเนาะพี่น้องเนาะอยากเบิ่งเข้า นะน้อง
น้องตุไส้ว่า
ตุ้มน้องอ่าจอยพี่น้อง
เป็นจังได เข้าในนาน้องจ้อยเพิ่นสุกแล้วบ่ อ่า เอฟ ซี หลายคนก็อยากรู้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าแล้วบัดนี้ถ้าหากว่าสุกไปน้องจ้อยเพิ่นสิแก้ใดเพิ่นสิเกี่ยวเองบ่ควรแนวใดไปถามน้องเพิ่นให้แน่นะพี่น้องเนาะเอ้าบัดนี้น้องไซพาพี่น้องอ่ามาเบิ่งทำกันเนาะ น้องไซกับบ่ได้เข้ามาเลยแหละพี่น้องเนาะตั้งแต่พู้นแหละ อ่าเข้ามาตอนที่ตอนนั้นก็บ่ได้เข้ามาเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าน้องจ้อยนี่จักเพิ่นเข้ามาหรือบ่น้องไซขบูน้ำเพิ่นตัวนี้พี่น้องเนาะ อ่าไปโอเคพี่น้องเดี๋ยวขอไปเบิ่งชมกันเนาะไปมา วันนี้ก็มากับน้องๆน้องจ้อยกับน้องไซละพี่น้องเนาะสบายดีเด้อ
โอ้ยสบายดี สบายดี
อ่า ที่ว่าพักเวียกก็พากันมาเบิ่งให้เบิ่งหน้ากันนี่พี่น้องเนาะ อ่า
ยัง
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็มีทาง
อ่าใช้นาน้องจ้อยแม่นเบิดบ่แถวนี้กัน
เอฟซีขอน้องตูไซมา คนรักเกี่ยวหรือ
ฮะ
เบิดเบิด
ว่าไผไผเกี่ยวพี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะ
แม่นเบิดเลยแถวนี้ปอ
เออตก
คือว่าได้หลายร้อยได้นี่เนาะเผื่อแล้วนี่เกี่ยวเกี่ยวไว้บ่ผู้เดียวนี่เนาะ
อื ม
ผมไปก่อนเลยโมเมนตี้ตัวนั้น
ว่าได้ ว่าว่าจะได้เป็นหน้าตัวเองรู้เขาให้
อืมโมเมนตี้ตัวนั้นใช้ใช้นาขึ้นเขาเพิ่นซะ พี่น้องเนาะ
เห็นต้นไป
อืม
ไหนวะ ต้น
อืม
โอ้ เขาเกี่ยวมันเขาปุ๊บ
อืม
เกี่ยว
นี่บ้อนหาน้องจ้อยฮะ อืม
มันได้แน่นั่นเลยก็ เจ้าดำ เราเพิ่นดำลงหลากับอยู่รู้แล้วเพิ่นดำมองได้นะ
ดูฮอด
เราที่หูก็คือให้เดียวนี่แหละ
เออ
งามอยู่ไร
งามบ่เพราะว่าบ่งามปานใดข่อยว่านี่
งามงามนะ บ่งามเลยบ่งาม
งามบางบ่อนนะล่ะนี่ คือบางบ่อนนี่มันเป็นพั่วอยู่พี่น้องเนาะ เป็นพวงอยู่พี่น้อง
ว่า ก่อนมันถึงน้ำ
เป็นพั่ว
อ่า
<laughs> เป็นพั่วเป็นพวงอยู่พี่น้องเอ้ย
บ่อยากเป็นฮอดหมากอยู่พี่น้องเอ้ย บ่อยากมีฮอดหมากฮอดอ่าเนาะฮอดกก
อืม
แล้วเขาว่าวังประมาณสามสี่หมื่นแหละ
อืมแต่ว่าสามสี่มื้อเพิ่นยังบ่ทันเกี่ยว แต่ว่ามาบัดนี้เพิ่นเกี่ยวเรียบร้อย โอ้ พาปลาย่างไปเบิ่งอีก
ให้ได้มาเกี่ยว
เฉพาะไฮเดียวนี่ล่ะว่าหน้าเพิ่นนี่
จะได้ไหม ถ้ามันจะจะเป็นพอจะเป็นดับจะให้เลย บ่ได้ดับนะคือเขา บ่ฮู้ทางพ่อมันจะจะพ่อไปตัดกันให้
อ้าว
อืมแต่ว่าที่ที่ฮู้นี่คือไฮนี่
โน่
บ่ฮู้ก็
ถ้าคนกันนี้อยู่กับว่า
คนรักก็บ่ฮู้ได้เนาะพี่น้องบัดนี้เนาะ
ดับกันให้ อันนี้ให้หน้าคนเนี่ย ให้เขา
อืมพี่น้องเนาะมันก็ ถามว่าพอเกี่ยวแล้วมันก็ยังเนาะ มันพอเกี่ยวบางบ่อนสิมันสุกบ่พร้อมกันได้นี่เนาะ
เขามันหลายแนวมันใส่
หลายแนวบ่นี่
หลายแนวนั่นน่ะจะสูงจะต่ำ
โอ้
จะสูง
ปนกัน
อิหยังบัดนี้พี่น้อง
บ่ซะนี่
สัญญาณ
บ่มีเขาปลูกเด้
โอ้เขาปลูกก็บ่มีตอนเพิ่นดำ
เขา เดี๋ยวเขาเนี่ยมันก็มาดำมาปลูกไว้
เพิ่นไปขอเพิ่นมาบ่เพิ่นอะไรนี่เนาะ
อ่าที่นี่ขอขึ้นมา
อ๋อไปขอมาแล้วมาดำอยู่นี่
เดี๋ยวจริงๆเป็นกล้าเสื้อสั่งกันลบมาดำ
โอ้
ไปเที่ยวให้หนึ่งก็บ่ง่ายๆเลย พอดีกล้าเด้ ถ้าเดียวนี่เป็นอย่างเนาะ
อ่า
นี่คืออาจสิแม่นนาน้องจ้อยเนาะพี่น้องเนาะ อ่าที่ว่าเพิ่นไปเบิ่งเขานั่นเองพี่น้องเอ้ย
อ๋อทุกบาดบอลให้หญ้าลายอีหลีอันนี้เนาะ
เนาะหวานบ่นาหวานบ่เนาะพี่น้องเนาะ
ย่างย่างลงหลอกกลาง ไปหลอก
บ่ผ่าเลยหญ้าคำแคมก็ได้ จ้อยว่าเขามันหล่น
อืม
พวกหญ้าลายอีหลีพี่น้องพวก อ๋ออยู่บ่แถวนี้ให้เกี่ยวบ่ได้เลยไปจักเขานี่ มีแต่หญ้า
ไม่แต่วางกลาง ได้ยักศพสอบสอบ สอบสอบสอบ
อ๋อเป็นอย่างไรเนาะ
คือสิลมแฮงเนาะพี่น้องเนาะ
นี่นี่เออบ่น้องหลายืนอยู่ฮะคือว่าหมากเป็นหมากเป็นแหนง
ส่งฟรีนะ
โฆษณา
TikTok Shop แจกคูปองส่งฟรีไม่ยั้งช็อปเลย
ช่วงล่าง Super Flex Suspension ใน Hilux Revo Prerunner นุ่ม
สบาย
นี่แถวนี้ฮะคือว่า
น้าเลยเนาะ
แม่นชั่วตื้นคือว่าหยังแน่นี่ เป็นควงแน่เนาะ
งามพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้ก็มีนั่นแหละขาวๆนะ
อืมแต่ว่าเขานี่ย่านคือน้องหลาว่าย่านเพิ่นเอาใส่ลายแนวเนาะ
อะไรเนี่ยอะไรยาก
โอ้บ่อนบ่อนสูงก็สูงงามเนาะ
เขาเตี้ย
เออ คือตอนนี้เขาเฮ็ดแต่บ่อยากมีเฮ็ดหมากเนาะเนาะ บางบ่อนนะว่าง่ายๆกันเป็นหมากบางบ่อน อืม
มันน้ำท้องไป
อืม
คือ อู้หญ้าหลายเนาะพี่น้องเนาะ โฆษณาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> โฆษณาเขาดีแท้เนาะพี่น้องเนาะ อืม
บ่ผงเลย
เนาะ
โอ้เขางามดีพี่น้อง
ไปหาน้องจ้อยผู้บ่ ผู้ไปเบิ่งบ่เถียงเถียงนา
ไปไปนั่งอยู่คน ไปนั่งเล่นอยู่ที่ยังแล้ว
ไปเบิ่งเถียงนาพี่น้องบ้านนี้
ย่างไปเบิ่งดูเนาะ ย่างไปเบิ่งเถียงไร่เถียงนาเบิ่งดู
มากับบักจ้อยมันก็ค่ำแล้วมามันน่ะ
อืม
มาตอนบนรถมากับเมือง พอมาตรงเรียกเป็นน้าให้เข้าอยู่นะเด็ก
อืม
แรงมาเด็ก
เงินเดือนออกต้องช็อปแล้ว
อ้าว
ที่ Shopee Payday เงินออกช็อปเลย
ตอนนี้เพิ่นก็กำลังสิย่างไปเบิ่งเถียงนาเนาะสรุปคือคนรักบ่คืออ่า
ย่างไปเบิ่งเถียง
พอเพิ่นมาเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเนาะ
เนาะ เป็นอะไรทางเถียงไร่เถียงนา
ต้องบรรยากาศพี่น้อง คิดฮอดบ้านเด้เนาะพี่น้องเนาะแม่นี่เนาะ
น้องจ้อยย่างบ่ถ่าเลยนะน้องจ้อยเนาะ
น้องจ้อยที่เราย่างบ่ถ่าเรา
อยากเรื่องเรื่องเดียว
บางเทื่อเราก็ย้านแบบคิดเนาะพี่น้องเนาะคิดฮอด
เตะกระทอบอก
อืม น้องใส่ก็สิล่มเลยพี่น้องเนาะ
มันเรื่องจริงๆเนาะ
อืม
ก็เถียงเพิ่นพี่น้อง
อ่าโทษพี่น้องเนาะ
ฝนตกฟ้าลมก็นั่นแหละนี่
เข้ามาเบิ่งบ้านนี้พี่น้องเอ้ย
ว่าง
อืม น้องจ้อยมันขึ้นไปเทิงบ่ นะ ต้นมะหอมมะฮุ่งก็มีเบิดอันนี้เนาะ อ่าโอเค เออขออนุญาตขึ้นเพื่อนชาติ
ขึ้นเฮือนขึ้นชานขึ้นเถียงแล้ววะน้องตวี
มาเบิ่ง
โอ้เถียงนาหน่อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่าโทษ
นอนเย็นสบายกระท่อมทำใจ
ถือว่าอุดมสมบูรณ์อยู่ได้นี่เนาะเพิ่นปลูกไว้ทุกอย่างเลย
อืมอารมณ์สมบูรณ์จังหน่อยก็แรงนะน้องตู้ไส้เอ้ย
ระหว่างหน่อไม้ก็มีเบิดบ่
อืมมีเบิดเนาะ
ต้นเกาะต้นกล้วยหน่อยเนาะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าชีวิตหรือว่าครอบครัวสมบูรณ์เนาะแนวนี้ก็ปลูกหยังไว้ก็สมบูรณ์อุดมสมบูรณ์ถ้าน้องจ้อยยังมีพ่อมีแม่หรือว่าครอบครัวยังอยู่เบิดนี่โอ้คือ
มีประกอบนั่นนะ ไม่
อีกเป็นทิศผมไปจักเลยว่าจะสิได้เกี่ยวเนาะ
สิดีเนาะ
เออคุณแหละ
อืมยังบ่ได้เกี่ยวข้าวเนาะเพิ่น
คือยังบ่ได้เกี่ยวง่าย นี่แหละพี่น้องเอ้ย
คนแค่นี้บ่แม่น บ่แม่น เบิดบ่ บ่แม่น
บ่แม่นหน้าที่เจ้าบ่แถวๆนี้
มันขายแล้วขายแต่โดนก่อน
อื
ตะกี้ก็แม่นเนาะจ้อย
โอ
ม
ตะกี้ขายตะกี้ก็แม่น แม่น ขายขายผัวหมดผัวแม่เพิ่นสามีเพิ่น
อืม
ได้พี่น้องมานี่ คิดนี่น้องจ้อยคิดอยู่แล้วนี่พี่น้องนี่ น้องจ้อยคิดแล้วคิดฮอดแล้ว
เนาะ ไปลงไปหลุมบ่บัด ไปเดี๋ยวเนาะพาไปมานี่เอาไว้ แล้วมี
บ่ได้เบิ่งเขา
ลงไปลงลงไปลงกันอยู่หลุมแหละเนาะ
ทุกคำบ่ได้โหลดบ่ได้คลิปกันเขาเจ้ามาเด้อพี่น้องเด้อทุกคำเปิดให้เบิ่งจะๆเลยแล้วก็คุยกันไปนำพี่น้องเอ้ยเนาะ
ต้นหูตายเนาะ ตายหมดเลย
อ่า ถ้าว่าภาพบ่ชัดเจนเสียงบ่นิ่งก็กราบขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อ
โอเคครับ
อ่าโอเคเพิ่นเนาะตัดภาพมา
เออจากได้นี่ขอนเข่านี่เจ้าเพิ่นมันเกี่ยวแล้วเพิ่นมาตีอยู่นี่ไปจักนี่
เอา
บ่แม่นบ่
บ่เป็นคนรักหรอกใช่
จะโดนแล้วบ่เข่านี่เด้อ
แม่นะ
ว่าจักคือสิใหม่ๆไปจักนี่เนาะ
ไม่นะ
เพราะว่าเพิ่นเกี่ยวมากก็บ่ได้เกี่ยวหลายส่ำนั้นเนาะ แต่ว่าจักสิเป็นไผเกี่ยวนี่น้องจ้อยบ่ฮู้เลยบ่
อ่า แต่ว่ายังบ่ฮู้ไผเกี่ยวเนาะ
นั่นน่ะ ลุงป้าน้าอาเพิ่นบอกเพิ่นบ่ได้บอก
เอา
อืม
โอ้ลมพี่น้องเอ้ย
อย่ามีคนมาลักได้สาวว่านี่เนาะมีคนมาขโมยพี่น้องเอ้ยเนาะ คนมาลักเอาข้าวน้องจ้อยพี่น้องเอ้ย
เอาแล
โอ้ยพูดน้องแบบมาตี
้วพี่น้อง
เออมาตี เถียงนาอีกเนาะ
มาตีอยู่เถียงนาอีกโอ้โหดโจรนี่เนาะ
อืม
องอาจมาก
เจ้าว่าแม่เจ้าจักเสียเนาะมาเกี่ยวเอา
ท้าทายเหลือเกินพี่น้องเอ้ยเนาะ ลักของเจ้าของ ลักของเจ้าของนาแต่ก็มาตีมาฟาดอยู่เถียงเจ้าของนาเลย
อืมจังเลย
โอ้พี่น้อง โอ้ยนั่งปวดแขนปวดมือพี่น้อง
เราบอกมาใหม่ก็อุดมสมบูรณ์ได้จากความอยู่ ครบเบิด
นี่แหละไปดูเป็นเขาที่เป็น
เนาะ แบบแบบนี้ครบเบิดน่าจุดเนี่ยอยากกินกล้วยก็มีมะม่วงก็มี
พวกพวกยางก็ตาย พวกก็ตายหมด
อื ม
อ่า อ่า
โฆษณาพี่น้อง นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ คนจนจะได้ไปแห้งซ้ำแห้งเติมกันพี่น้องเอ้ยอ่ามีแต่ว่าถ้าติดตามตอนต่อไปเนาะว่า คนลักหรือว่าญาติเพิ่นมาเกี่ยวไปฟาดไปซี
ให้น้องจ้อยมานั่งกี่ดูนั่งลงมาก่อนจังไรหนึ่งเรื่องเนาะ
หลังจากที่ว่า
เราจะออกเมื่อ
บ่มีข้าวกินหรือว่าจะกินข้าวไหม้หรือว่าจังไดเนาะพี่น้อง อ่า ก็เลย มาลักเกี่ยวไปสีก้อนเนาะหรือว่าจังไดพี่น้อง
เป็นอะไร
อืม เป็นอะไร ให้หลานก็ได้สัมผัส
เดี๋ยว
อืม
สวัสดี
อืม
<laughs> นี่แหละพี่น้องให้กำลังใจเนาะ
อืม ได้มาเห็นไห้เห็นนาบัดนี้ แต่ก็บ่ได้สู่เขามาเนาะโดนเขามาเทื่อนึง อ่า แต่เขามาอีกบัดนี้คนคนหลักเอาเข่า
โดย
บ่ฮอดคนหลัก
โดย
แต่สิเป็นไผเนาะ
อืม คนรักเขาพี่น้อง
อืม เคยว่า บ่ บ่มีไผกล้าดอกนอกจากว่าพ่อแม่หั้นนะ แม่เคยติดพี่น้องเนาะคันคนอื่นมาเอาเขาก็ต้องมีชาวบ้านเพิ่นบอกนั่นแหละ
โดย แต่เป็นอย่างนี้แม่นะ
เออ
มาเป็นกระดำกัน
แต่บัดนี้สมมุติว่าอันบัดเกี่ยวข้าวนี่จะเสร็จได้น้องจอยเกี่ยวเองบอกเพิ่นอะไร
เกี่ยวเอง
เกี่ยวคนเดียวตัวนี้
โดย
ตัว
เขาจะมาเกี่ยวซอย
อืม
มาเกี่ยวซอยอยู่
ทางน้องหลานน้องถอยทองจังไห้เนาะหาหมู่หาคู่แล้ว
เอา
แม่นต้องซอยกันนี่แหละพี่น้องอยู่นำกันเนาะ
มาเกี่ยวซอยเนาะ เพราะว่ามีแต่ไห้เดียวเขาบ่ได้นาเจ้าฮะ
จากที่พอดับจะให้ แต่พอคนดับจะให้
อื
อ่า
ม พอกระดำป้าไว้แล้วก็
สิถามไปซะบัด
จากไปเนาะพี่น้องดูโตนเพิ่นเนาะ
เห็นได้แค่เดียวนั่นแหละ
เนี่ยมาคนให้หน้าให้เดียวกันยังมีคนมาลักเกี่ยวอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม จังว่าแถวอื่นมันสุกเบิดแล้วบ่จัก
โอ้ยสงสารเพิ่นเลยเนาะ
กันจะเกี่ยวบ่กล้าเกี่ยวจากหมูดำจากเพิ่นดำ
อ่าจังว่าเพราะว่ามีแต่ว่าไปถามมันคนหน้าใกล้ได้จำว่าเพิ่นเห็นว่า พ่อเจ้าเพิ่นดำให้ได้นี่หั่นน่ะ
อืมตอนดำนี่คือพอน้องจ้อยบ่ได้อยู่เนาะมีแต่พ่อเพิ่นดำ
ไปถามเบิ่งเพิ่น เทื่อเพิ่นฮู้แม่น
เรื่อยอะไรเออหัวเรื่อย
อ่าว่า
บางคนน้องบอกน้องบางคนน้องจ้อย
ว่าเพิ่นเฮ็ดให้ได้ดำให้ได้จ้อย ไปเกี่ยวข้าวเพิ่นโลเล่พุ่นเป็นโทษนี้เพิ่นสิให้อีก
อืม <laughs>
เอาอีกแล้วเนาะ
อ่าคะแนนว่าเกี่ยวแล้วเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นสิย้อง ว่าเกี่ยวให้เพิ่นเด้คันมันสุกกะ
เกี่ยวผู้คนกับว่าแบกเอาแล้วเนาะ
เออ
คนบ่ให้ครับตอนเกี่ยว
แม่น
แล้วตอนนั้นใช่ว่าคนมันแล้วเป็นบ่เมามันเมา
อืม แบบมีแต่ว่าบัดเกี่ยวกับมันเกี่ยวซอยกันปกตินี่ตีเอาบ่บัด คือว่าปั่น
เดียว
อืม
เราไม่ได้หลาย
เขาหาหกสอบเนาะ อืม
แต่ตะกี้ยังน้องหลานยัง มีแต่ตีเอาได้นะน้องหลาน
โอ้
หกสิบเจ็ดสิบสอง
ตีเอาเจ้ากะแต่เดี๋ยวนี้หาปั่นบ่เดี๋ยวนี้
ตีเป็นเบิด ปั่นได้เลย
อ่า
ตอน อ้ายยังแบบ อ้ายที่ว่าเพิ่นไปบำบัด ตอนนั้นเพิ่นยังเป็นวัยรุ่นแข็งแรงเลยตีเอาตีเอาแล้วสามเสียน้อง
อืม ตีกันเองนี่
เดี๋ยวฟาดไม่ตีกันเองตีเขา
โอ้ก็เรียกว่าตีกันเอง
ตีเขาเขาแจ้งเขาแจ้ง
แม่นตีกันเองหั้นแหละ
ตีจะไปติดไปนอน
<laughs> บ่ได้จ้างไผเนาะ
เออ
แล้วว่านนี่ยังตีสวยเลยตี
สมัยตะกี้เนาะแต่สี่ห้าปีขึ้นหลัง
โดย
แม่นแม่นแม่น
นี่แหละน้องจอยมาวันนี้คือสาว
เริ่มเศร้าแล้วพี่น้อง
น้องหล่อเลยว่า
เนาะ
เนี่ยเรื่องผ่านไปก็ผ่านไปนะ
แม่น ทุกอย่างเป็นอดีตไปเด้ครับปล่อยวางเนาะคราวนี้เฮามา เบิ่งซื่อมาเยี่ยมยามเบิ่งเข้าซื่อนะ
น้องเศร้าอะไรพี่น้องเนาะน้องเศร้าน้องคิด
ขอบคุณมาก
อืม
ฮอดพ่อแม่นะพี่น้องเอ้ย
น้องหล่อเข้าใจความรู้สึกน้อง เป็นอะไร
แม่นตู้คำก็เข้าใจน้องหลาเอ้ยตู้คำก็พอรู้เนาะ
อืม มามาเห็นแล้วคิดฮอดแล้วเนาะมาเทื่อใดก็
ความรู้สึก
ที่ว่าวันเก่าๆที่ผ่านไปที่ผ่านมาเนี่ยเข้าใจ
อืม
สู้
ให้อีกเลยน้องน้องน้องจ้อย
น้องจ้อยให้ตู้คำสิให้นำได้นี่
เป็นโลก
เนาะ
เปิดใจแล้วมากันมาแล้วบ่เห็น
บ่เห็นหยังเนาะ
เป็นตา
ปกติมาแต่เวียกแต่งานก็สิเห็น อ่าเพิ่น
ตั้งสติพี่น้องน้ำตาตู้คำอยากไหลนำ
นอนทางดินอยู่เถียงแล้วเนาะ ตอนช่วงยามนี้ก็เกี่ยวข้าวขึ้นมา
โอ้ยพอพอพี่น้อง
เนี่ยคนอยู่กระโถมันผ่านได้มา สู้ๆหายดอก เข้มแข็งเนี่ยเป็นผู้ชาย
คือเป็น
อืมเข้มแข็ง
อืม
ไหนแต่มันก็ คันบ่มา
พอพอพี่น้อง ตั้งสติ พอพี่น้องบ่เบิ่งก็อย่าเนาะ เดี๋ยวตู้คำ น้ำตาสิไหลนำพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าสงสารเนาะสงสารน้องจ้อยแล้วก็ คิด คิดใส่เจ้าของพี่น้องเอ้ยเนาะ คิดใส่เจ้าของ คิดใจอันเจ้าของหรือว่า คิดถึงตู้คำเองพี่น้องเอ้ยเนาะในอดีตที่ผ่านมา ก็ เจอหลายสิ่งหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ อ่าครอบครัวก็ ยังสมบูรณ์อยู่พี่น้องก็ยัง มีพ่อมีแม่เนาะ ก็มีน้องครอบครัวนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ก็ ความตาย ก็มีกันทุกคนบ่ว่าเฒ่าบ่ว่าแก่บ่ว่าหนุ่มบ่ว่าวัยเด็กหรือว่ารวยจนเนาะพี่น้องความ ตายก็อยู่นำกันทุกคนเบิดเพียงแต่ว่าไผสิ ไปไวหรือไปช้าเนาะอ่าทุกคำก็ คิดไว้ว่า เฮาย่านมื้อนั้นมันมาฮอดไวพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทุกมื้อนี้ก็ใกล้โตเข้ามาแล้วพี่น้องญาติพี่น้องก็เริ่มเริ่มเสียเริ่ม หายจากไปบนโลกนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าทุกคำก็คิดโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้าโอเคพี่น้องบ่เว้าหลายแล้วเนาะเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวทุกคำสิมีน้ำตาให้ เอฟ ซี เห็นพี่น้องเนาะ ผู้ชายเนาะเอ้าพี่น้องบางเทื่อมันก็คือเว้าหั่นแหละเนาะเอ้าพี่น้อง เข้าใจเนาะทุกคำเข้าใจความรู้สึกน้องจ้อยพี่น้องเอ้ย ก็ขอ อ่าส่งกำลังใจให้น้องจ้อยเด้อเนาะอ่า ขณะตู้คำยังมีพ่อมีแม่มีครอบครัวมีน้องมีอ้าย อ่าญาติพี่น้องสมบูรณ์ก็ บางเทื่อก็ยังคิดน้ำตาไหลนะพี่น้องเอ้ยเนาะคิดใจแล้วก็ มันก็ ตามใจพี่น้องเนาะนี่แหละเฮาเบิ่งคลิปไปแบบ เทื่อเบิ่งคลิปที่ว่าเพิ่นแชร์หยังมานี่ก็ทุกคำกับน้ำตาไหลไวพี่น้องคิด เนาะเอาโอเคพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของตู้คำนะครับนะแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของตู้คำไปพี่น้องขอบคุญขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็คือสิขอตัวอำลาพระจาก พ่อแม่พี่น้องไปเนาะครับ ก็คือสิได้กล่าวคำว่า สำบายดีและสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง น้ำตาสิไหลพี่น้องอ่ะตั้งสติ <laughs> ค่อยค่อยน้ำค่อยน้ำน้องจ่อยพี่น้องเอ้ยเนาะไป